ก้องซดพชร์มู
สวัสดีฮะ เอ้าทำไมคุณไม่สวัสดี
หิว สวัสดีค่ะก๊อฟแก๊ปค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เจิ้น
ฮะ
น้องก๊อฟแก๊ปหิว
ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหิวนะครับเพราะว่าตอนนี้ฮะผมบอกเลยฮะผมอยู่ที่ร้านอาหารไทย อาหารนานาชาติ อาหารทุกชาติ อาหารเหนือ
โอ้ย
อาหารทุกอย่างนะครับรวมอยู่ที่ร้านนี้นั่นเองครับ
อ่า ค่ะ
บอกเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ย่านเลียบคลองทวีวัฒนานั่นเองครับ
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
กับร้านหอมป้อมหอมเปนั่นเองนะฮะบอกเลย
โอ้ ยอร่อยแน่นอนนะ
อร่อยแน่นอนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เข้ามาในร้านนะคุณผู้ชมฮะคือบรรยากาศร่มรื่นมากจริงๆนะฮะแล้วบรรยากาศแบบชิลๆสบายๆหาอยู่
ค่ะ ใช่ สวยมาก อยากดูในร้านแล้วหิวอย่าพามเยอะหิว
อ่ะผมเชื่อแล้วฮะงั้นไปครับไปครับไปซักกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
โอ
โอ้โห
้โห อาหารดีมาก
เจ้าของดีสุด
<laughs> สวัสดีฮะสวัสดีครับ
ๆสวัสดีค่ะคุณไม้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะคะเจ้าของ
ครับผมสวัสดี
ครับผม
ร้านหอมป้อมหอมเปแห่งนี้
ครับ
ครับผม
ค่ะพี่เจิ้นค่ะ
ครับ
คุณดูอะไร
ก็อาหารก็น่ากินแต่โอ้โหเจ้าของร้านนี่ดึงดูดมากกว่า
ครับผมเนี่ยฮะก่อนอื่นเนี่ยฮะความเป็นไปเป็นมาของร้านเปิดได้ไงครับคุณไม้ฮะ
ครับ ในช่วงแรกเนี่ยครับคือไม่ได้คิดว่าจะเปิดเป็นร้านอาหารที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยคือที่บ้านชอบทำบุญในช่วงโควิดเนี่ยเราก็ทำมากขึ้นเรื่อยๆจากเดิมเนี่ยคือซื้ออาหารไปแจกตามโรงพยาบาลตามวัดตามแคมป์คนงานแต่พอมันแจกทุกวันจนต้นทุนเริ่มเยอะก็เลยคิดว่างั้นเราจ้างคนมาทำเลยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋
อ๋อ
เป็นแบบทุกวันเลยแล้วกัน
อคือธรรมดาที่ซื้อไปแจกแต่ตอนนี้ก็คือเอาคนมาทำเลยเพื่อไปแจกเลย
ใช่ คือเพราะว่าต้นทุนในการซื้อในกับในการทำเองเนี่ยครับทำเองมันถูกกว่าเพราะเราแจกวันหนึ่งแบบ500
ต่างกัน
700กล่อง1,000กล่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ใจบุญกันทั้งบ้านเลย
ก็เลย
ครับเรียกว่าหลากหลายภูมิภาคมากอุ้ยมีน้ำใบเตยด้วยเหรออุ้ยขอบคุณครับนะฮะ
อ่ะนี่พี่เจิ้นมีน้ำใบเตยด้วย ขอบคุณค่ะ อันนี้ให้คุณไม้นะคะไม่ได้ให้คุณ
ฮะ สองมาตรฐานคุณผู้ชมนะขอบคุณครับคุณ
<laughs> ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม้ฮะเนี่ย
ถามต่อเลยอยากรู้ต่อ
เห็นที่ร้านคือที่ร้านเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยด้วยตาเนื้อนะครับก็คือมี
ครับ
ค่ะ
ทั้งอาหารอีสานอาหารเหนืออาหารใต้ทุกภาคทุกภาครวมไว้เลยทำไมถึงรวบรวมอาหารแบบทุกภาคไว้ที่ร้านเดียวเลยฮะ
คือฟิวชั่นเลยรวมหมดเลย
เป็นคนชอบทานอยู่แล้วเวลาไปร้านอะไรต่างๆเนี่ยก็ชอบสั่งแบบฟิวชั่นบ้างอะไรที่มันค่อนข้างหลากหลายบ้างก็เลยเป็นคอนเซปต์
แสดงว่าเป็นสูตรที่แบบว่าเราชอบกันในบ้านแล้วก็มาลงในเมนูที่ร้านนี้เลย
ถูกต้องครับประมาณนั้นครับผม
แต่เมื่อกี้ที่คุณไม้เล่านะคะก็คือเกิดจากการที่แบบว่าใช้โกดังเก่าของที่บ้านเนี่ยทำอาหารเพื่อไปทำบุญนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ไปไปมาๆก็เลยมาเปิดร้านเองเลยแนะนำเมนูแรกเลยค่ะ
ได้ครับอันนี้ครับก็จะเป็นชุดขันโตกล้านนาครับผมก็จะมีเป็นชุดผักตามฤดูกาลนะครับ
อืม ครับอ่ะ
พี่เจิ้นลองเลย
พี่กับแก๊ปเอาไหม
ค่ะอันนี้อะไรคะ
ไก่ย่างมะแขวน
เอื้อมไม่ถึงอะคุณเอื้อมไม่ถึงอะคุณไม้
คุณไม้ครับง้างปากให้ดีครับ ให้คุณไม้ตักให้ดีกว่าเนาะ
เออ
ครับอันนี้
นี่
น้ำพริกหนุ่มใช่ไหมคะ
ก็เป็น
ไม้
น้ำพริกปลาท
อันนี้น้ำพริกอะไรคะ
ู
อันนี้ปลาท
น้ำพริกปลาทู
ู
แล้วก็นี้จะเป็นน้ำพริกอ่องครับ
อ๋อเห็นมาเขาแบบเป็นคนใจดีเนาะให้ชิมแบบ
สูตรของทางร้านเอง
เนาะ
หลายๆอย่างเลย
ฮะ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับผม
ครับผมนะฮะพี่แก๊ปชิมเลย
อ่ะ ชิมเลยอ่ะพี่เจิ้นพูดอันต่อไปได้เลย
ได้เลยฮะเมื่อคืนอยากกินส้มตำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมาถึงซัดเลยคือส้มตำคือดีมากจริงๆอันนี้คือเมนูอะไรครับ
อ่ะ
อันนี้ชื่อเมนูว่าตำหอมป้อมหอมเปครับ
ส้มตำอะไรฮะ
ก็จะลักษณะคล้ายกับตำถาด
อ๋อ ครับผม
ทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมนี่นะฮะ
ปลาร้านัวๆเลยแต่พี่เจิ้นเมื่อกี้เพิ่งชิมเข้าไปนะน้ำพริกหนุ่มกับไก่ย่างมะแขวนน่ะคุณไม้
นัวๆเลย เป็นไง
ครับผม
อร่อยมาก น้ำพริกปลาทูอะค่ะอร่อยมาก
ขอบพระคุณครับ
ครับผมเนี่ยนี่เมนูตำ
น้ำพริกหนุ่มก็อร่อย
ตำหอมป้อมหอมเปครับ
หอมป้อมหอมเปนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะ
สูตรของทางร้านเลยพี่เจิ้นลองชิมเลย จัดจ้านแน่นอนเพราะจานนี้น้ำพริกก็จัดจ้าน
ดีมาก
ดีมากโอ้โห
ถูกข้ออ่ะคือส้มตำที่ดีต้องสับแล้วเส้นส้มตำกรอบมาก
ค่ะ
ปลาร้าถึงทุกอย่างถึงเครื่องรับนอกคือสดมากจริงๆฮะดีมากเลยฮะ
เครื่องเคียงอีก ใช่ต้องกินคู่กันยิ่งเลิศเลยคุณไม้ช่วยแนะนำนิดนึงเมนูอันนี้
อันนี้จะเป็นเมนูข้าวซอยไก่ครับผมก็จะเป็นสูตรของทางร้านเครื่องแกงก็ทำเอง
อุ้ย
เสิร์ฟมาก็จะมีเส้นสองแบบครับก็จะมีเส้นลวกปกติแล้วก็เส้นทอด
อ๋อ
ครับเป็นแบบเส้นก็จะเหนียวหนึบ
เหนียวนุ่มเหนียวหนึบนะคะแล้วรสชาติด้วยเนาะดูแล้วน่ากินมาก
<chuckles> เหนียวนุ่ม ครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมข้าวซอยนะฮะ
โอ้โห
เส้นดีมาก
ดีไหม
เส้นดีมาก
รสชาติ
เข้มข้นถึงเครื่องเลยอุ๊ยเฮ้ยดีมากเลยอ่ะดีมากเลย
เข้มข้น ส่วนนี้ค่ะในมือนะคะเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องแกงข้าวซอยนะคะชื่อเมนูว่า
ซอยเหลาปูครับ
ซอยเหลาปูนี่ค่ะกันเชียงปูชิ้นใหญ่ๆนะคะจะชิมให้ดูเลยค่ะ อันนี้อร่อยมากมีความเป็นแบบว่าเครื่องแกงแบบแกงกะหรี่ผงกะหรี่นิดๆนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เนื้อปูแน่นแล้วก็หวานมากพนักงานที่นี่นะคะยิ้มแย้มน่ารักมากเมื่อกี้มาเสิร์ฟ mango smoothie นะคะแล้วนี่ค่ะเป็น coconut นะคะราดด้วยเอสเปรสโซ่ค่ะเป็นเมนูกาแฟอันนี้เมนูอะไรครับโอ้โหหมูกรอบ top บนผัดไทยน่ากินมาก
อันนี้ชื่อเมนูว่าผัดไทยท่านชายครับผม
เพราะอะไรครับถึงชื่อเมนูผัดไทยท่านชาย
เพราะว่าท่านชายอ้นเป็นคนที่รังสรรค์เมนูนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อ
<chuckles> พอท่านมาถึงที่เมืองไทยเนี่ยก็มีโอกาสไปต้อนรับครับผมแล้วก็ได้มีการเหมือนพูดคุยกันบนโต๊ะอาหารว่าท่านชอบทานอะไรประมาณไหนก็คือท่านชอบทานผัดไทยมากอยู่แล้วแต่ในผัดไทยของท่านเนี่ยก็คือจะไม่ใส่กุ้งแห้งไม่ใส่กุ้งแต่ด้วยความที่ท่านชอบหมูกรอบเนี่ยก็ใส่ top ด้วยหมูกรอบแทน
โอ้โหเลยเป็นที่มาของเมนูนี้
อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ใช่ครับ
พูดง่ายถ้าเกิดใครอยากมาลองชิมเมนูผัดไทยท่านชายต้องมาที่ร้านหอมป้อมหอมเป
ครับ อร่อยจนต้องกราบขนาดนี้ครับ เราต้องมอบป้ายมงคลครับให้กับร้านหอมป้อมหอมเปคร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่
ับ
ครับ
ะ
นี
ขอบคุณครับ
อร่อยจ่ริงๆ คุณไม้ค่ะ คุณไม้ค่ะร้านนี้เนี่ยช่วงเย็นนะคะ ก็ยังมีดนตรีสดด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
ให้คนได้ฟังกันเขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านก็จะเปิดจะปิดทุกวันจันทร์นะครับเปิดปกติเปิดทุกวันแล้วก็
ค่ะ
ตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครับผมแล้วก็มีดนตรีสดทุกวัน
ค่ะสำรองที่นั่งได้เบอร์อะไรคะ
ครับผม เบอร์ 099-262-9999 ครับผม
ครับ
พี่เจิ้นกินมาตั้งนานแล้ว
ฮะ
ร้านอยู่ตรงไหนอะ
ใช่ฮะร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ร้านตั้งอยู่ริมถนนคลองทวีวัฒนาครับผมก็ถ้ามาจากเส้นเพชรเกษมครับเข้าเส้นคลองทวีวัฒนามาเนี่ยประมาณ1 กิโลเมตรครับจะอยู่ด้านซ้ายมือครับผม
ค่ะ เลี้ยวเข้ามาได้เลยที่จอดรถเยอะมากบรรยากาศร้านดีโดดเด่นมากค่ะ
ครับ ร้านโดดเด่นมากดีมาก ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้านหอมป้อมหอมเปครับ
หอมป้อมหอมเปค่ะ